สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่จะมาแต่งใบแมงลักนะคะ ตัดดอกแมงลัก เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะคะ ยุ่งยุ่ง ทีนี้กลับมาดูอีกทีก็โอ้โหแมงลักมันออกดอก นะคะ ทำไมเราถึงต้องตัด ดอกแมงลักก็เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันออกดอก มันก็จะคล้ายๆกับกะเพรานะคะ คือมันมันก็จะตายเร็ว นะอายุมันจะสั้น ฉะนั้นเราก็ตัดดอกมันออกเพื่อให้ อ่ามันแตกกิ่งใหม่แบบนี้นะคะ อันนี้คือที่เราตัดไว้คราวก่อน นะ ตัดไว้คราวก่อน จะเห็นว่ามันเป็นรอยตัดอยู่ นะคะ นี่อันนี้ก็เช่นกันนะคะ เราก็ตัดออก นะแล้วมันก็แตกขึ้นมา แตกกิ่งใหม่ แตกกิ่งใหม่ปุ๊บ พร้อมจ่อดอกทันที นะเราก็ไม่อยากให้มันเป็นดอก เราอยากให้มันแตกพุ่มใหญ่กว่ากว่านี้ เราก็ตัดออกนะคะ อ่า ตัดเอา ยอดมันเราก็เอาไปปรุงอาหารได้นะคะ ใส่แกงหน่อไม้ ใส่แกงเห็ดได้หอมๆ ใส่นึ่งปลาได้ นะคะ อันนี้เราจะตัดออกอีกนะคะ นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวมันก็ไอตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะ มันก็จะแตกออกมาใหม่นะคะ ใบเล็กๆ ช่อเล็กๆ แล้วมันจะแตกกิ่งก้านออกมาใหม่ อันที่เราตัดไปเราก็ นำไปประกอบอาหาร นะคะ ตอนนี้พุ่มมันก็เริ่มจะใหญ่ขึ้นแล้ว ปลูกไว้ ไม่เยอะนะคะ แมงลักเพราะว่า เราไม่ค่อยได้ใช้เยอะที่บ้านจะทำกับ กับข้าวที่เป็นแบบกับข้าวแบบภาคกลางเป็นกับข้าวใต้กับข้าวไทยมากกว่า นะคะ อันนี้ก็คืออันนี้ปลูกพร้อมกันนะคะ อันนี้จะเป็นกะเพรากะเพราแดง กะเพราก็เริ่มต้นโต แล้วก็แตกกิ่งเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็ตัดเหมือนกัน เห็นไหมคะ พอเราตัด ปุ๊บ อ่า มันก็จะแตกแตกแบบนี้ นะคะ อันนี้วันนี้ตัดแมงลักก่อน นะ เริ่มแตกพุ่มใหญ่แล้ว นะคะ เราจะตัดไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจ นะ ให้ว่าให้มันพุ่มแค่ไหน แต่ว่าให้มันปล่อยให้มันเกิดดอกไม่ได้นะคะ เห็นดอกปุ๊บเราก็ต้องรีบตัดออกตัดออกเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ